โอ๊ย เหนื่อยล้าเหลือเกิน กับทางเดินพ่อค้า 1 ทุ่มกับ 37 นาทีใช่ไหม ใช่แล้ว หากะมาได้ซื้อของพี่น้องเอ้ย หากะฮอดฮ้าน กลับมาถึงบ้านแล้ว มันสูงกว่าตัวนี้บ่นี่ ของเข้าใหม่เด้อลูกค้า บ้านใกล้ชิดมิตรใกล้เคียง บ้านใกล้ชิดมิตรใกล้เคียง ของเข้าใหม่ มีมีด มีกระโตกกระต้า มีกระติกน้ำ มีเหยือก <coughs> โอ้ย มีหลาย ของเข้าใหม่นะฮะ กายไปกายมากะแวะเบิ่งก่อนก็ได้เด้อ บ้านใกล้เคียง พี่น้องป้องปาย ที่ติดตามที่เบิ่งคลิปอยู่ บอกบ่ถืก มันหลายโพด ขันตักน้ำ มีสาด สาดก็มีเด้อ
มีแต่เขาใส่ทั้งลุ่มก่อน
<coughs> กระโตก กระโตกน้อย
ใส่ทั้งลุ่มก่อน
กระปุกใส่ปลาแดก หมากพริก แป้งนัวก็มี เตาก็มีแล้วพี่น้องเอ๋ย เตาบ้านบึก กระติกใส่น้ำ
มันงัด
เอาก่อน เอาก่อน เอาก่อน
มันตะกอบแต่อันนั้น
ซึ่งนี่สิมาอันนึ่งลูกชิ้นเองดอก อันนี้ซึ่ง จ้องก็มีแล้วเด้อ เหล็กตะเล็บก็มีแล้ว บ่มีแต่แว่น หวีก็มี อีหยังของสู
เออ เอาใส่เลย
เป็นหยัง
เออ นี่ดีครับ
บ่แม่นอ้วนนั่นนี่มันออกดีหนู
เออ แต่พอว่าเลย ได้แล้ว เอาใส่ตัวลุ่มบ่เดี๋ยวนี้
ก็ใส่ตัวลุ่มแล้วว่าของมันเห็นอยู่
กุบก็มี
อ้าว ใส่เลย นี่ง่ายแบบนี้ เอาง่างใส่เลย คอยขยับเข้าไป
อีเอื้อย ผ้าเช็ดเต้นี่อยู่ในไสนี่
อยู่ในถุง
ไปซื้อของอยู่แขวงสะหวันนะเขต เบิดเงินไปหลายล้าน ตาสวดตาดูน
กันอยู่บ่อันนี้นะ
ฝากอุดหนุนแหน่เด้อคุณลูกค้า ทางในกับ
สำคัญเนาะ
ปากกา ยะอันหยังเกาะ
ใส่นั่นแหละ
ยางลบ <coughs> ยางลบปากกาก็มาแล้ว บรรทัดเด็กน้อย เออไม้ถูเราก็มีแหละเนาะ น้ำปงน้ำปลากะทิอัมพวามาเลยนะ
เนาะลูก
ไข่ก็มี
เอออ้าว ได้แล้ว โอ้แม่น
อีเอื้อย
ฮะ
ไม่ใช่เออครีมอาบน้ำหลักเออมาแล้วเนาะลืม
อืม
ธูปหอมก็มีเด้อเทียนก็มี
เรียบร้อย
ธูปจอดก็มี
อ่อนนี้เนาะ
พลาสเตอร์ อันพันสายไฟ
ได้เลย
<coughs> ตะปู เฟิร์สน้ำอบ
ไปเลย
ไพ่ก็มี
เด้อ
ข้อการพนัน
ลืมนะ
ยาดมก็มีนะฮะ
เสร็จแล้วค่ะสั่งงานของค่ะ น้ำสีดำสีเปื้อน
กระตูน้อยกระตูใหญ่
ๆตีนมา
โอ้ ตีนมาน่ะตีนมึง
ตี
เนี่ยปลูกกระโตกก็มีเด้อ
งามแต่แท้แม่กูก็
สีทองเรื่องอะไร
สีทอง
แนวตักทอด จองมีด มีแล้ว อยากได้มีดแวะร้านสีเขียวเลย
ยางกระพา
ตัวก็เขียนป้ายติดไว้มาเฮ้ย ทุกอย่างครบว่าสิ
เหยือก
คูตักน้ำก็มีเด้อจ้า
เออขู่ก็มีแล้ว
สมมติเขาไปตักน้ำดอก
แนวใส่สบู่ก็มีเด้อจ้า
กระตาใส่สบู่ มุ้งก็มีอ้าว เส้นเพอก็มีติ
อยากไปลอยชื่อตอนไหน
กระเพาะก็มีเด้อกำลังขึ้นอยู่เด้อนี่
เอ้า เอ็งบ่อยากได้เลยเฮ้ย เอ็งบ่อยากได้หรอกกระเพาะนะ
เอาไหมเอาเปล่าแล้วนะเจ้า
เช็ดโต๊ะก็มีค่ะ กระตาใส่สบู่สเปรย์งามๆจ้าบ่สนใจเอาไปได้ไหนก็
อาใส่อยู่เรียนอีก
เอาไปอีกมีสีเขียวสีแดงสีฟ้ามีสามสี
ก่อนอันสิมาเอา
โอ้ซื้อไปไหว้แล้วแม่มันแจกอะไรกันแบบจังมาซื้อ
มาซื้อก็บ่เป็นหยังดอก
บ่วง
หนึ่ง
มาซื้อกันมันเบิดตาเด้
อาเที่ยวจักแม่น
กะอันกระติกอันใส่น้ำเย็นแบบกดแบบมีก๊อกกับแบบบ่มีก๊อก แบบมีก๊อกก็ราคาก็สิแพงแหน่
อืม
สีแดงอองตอง
สีชมพู
สีชมพู
สี สีเขียว
สีหยังวะ
สีเขียวเนี่ย อันนี้เขียว สีเขียวว่ะ
ผ้าเช็ดแตนอยู่เพ
ทองบ่นะ
เนี่ยก็ กางตากผ้าแบบเล็ก
กลางตา
แบบยาง ฝาชีก็มีนะฮะ
ถาดใส่กับข้าวแล้วก็มีนะคะนี่ค่ะ
ใส่อาหารใส่ตามถาด
ถาดใหญ่ถาดเล็ก แน่แต่ถาดใหญ่
กระโตกเขาผัดบ่ซื้อเอาเนาะลืม
ซื้อมาตั้งใช้ไว้ อะไรก็ยาก
สิมาจัดของกับบาทนี้
หม้อหนึ่งมือเขา
นี่จะหม้อหนึ่ง หม้อหนึ่งหม้อแกง เนี่ยหม้อหนึ่งหม้อแกง
อาแดงซองอ่อนมาแล้วเด้อ คุณลูกค้า
ลองชิมไหม
อาแดงซองอ่อนมาแล้ว ซื้อมาแต่สวรรค์พูน อยากอูดปอดจัดได้
อืม
ตาสวดตาดูนไปเลย เอาไว้ทั้งหนุ่มผิดละ โน
โอเคค่ะ
ไว้นี่แหละ
ยังบ่ทันมาสมัครอยู่ในแกง
เดี๋ยวจังเบิง หามีหยังแหน่เกาะหนูที่เขาซื้อมาเมื่อนี้
มีจอ
มีปากกา มีสอ มีอยู่กล่องนี่ ของพวก หรือสิเอายับลงวะ เอายับลงหั้นแหละ เด็กน้อยจั่งสิเห็น มื้ออื่นก็วันเสาร์บ่ จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะทุกคน สิอันนี้ก่อน สิจัดของก่อน อ๋อ <coughs> สิมาไล่เฉลี่ยของก่อนบัดนี้ หลายคนก็แนะนำให้ไปซื้ออยู่สะหวันมันจั่งถูก แม่น มันก็ถูกกว่าแถวอันใกล้อยู่ แต่ว่าก็ต้องเฉลี่ยใส่ค่าน้ำมงน้ำมันหั้นแหละเนาะพี่น้อง ค่าเดินถอกเดินทาง ค่าเสียเวลงเวลา ค่าเมื่อย ไปเอฟ
เอาละ ยิงแบนแล้วเถอะ
บ่
ปะหายแก้มหาย
เอ้า แหม
จ้า เอายังนอนก่อน
ถู ถูนะแม่ลูก
จ้า บ่าลูก
ถูแล้ว อันเจ็บคอพี่น้องเอ้ย เป็นหวัด เสียงจนบ่มี ปานผู้เฒ่า
ถูก่อน
เสียงจนบ่มี ปานผู้เฒ่า เอาให้บายแหน่ขนมนะ
วันลงคอ
วันลงคอแล้วกะ
สีแดงอันหนึ่งค่ะ ทั้งมือทั้งตีนค่ะ
<laughs> มาหน่อยหน่อย
ฮะ เล็บคืองามแท้
ฮ้องขอบคุณหลายๆ ทุกกำลังใจ ขอบคุณพี่ๆ ทุกคนเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เบิ่งจบคลิปแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ ฝากเบิ่งคลิปหลายๆ แล้วก็เบิ่งโฆษณาให้หลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ เพราะเฮาสิได้เงินมาซื้อของเข้าร้านแหน่ จนหัวโปกหัวโลกหมดแล้ว เบิ่งดูนี่ เย้ สิไปปนหยังกันหยังเกาะ